ซ้อมเพลงจึ๊กกะดึ๋ยครับ โปรเจกต์ศิษย์2จารย์ พเนจร ตั๊กแตนชลดา วสุห้าวหาญ ศิลาแลง อาจสาลีครับ จักกะเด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 นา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 จักกะเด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 นานานาจักกะเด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 นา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 จักกะเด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 นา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  สองเงาะแซงแงะอละแอและอูลุอีลิ กุกกุกคลิกคลิกงงงเงงเงงงงงับงับ ปอกปอกแป๊กแป๊กกอกกอกแก๊กแก๊กปุบปุบปับปับ มุบมุบมับมับดุบดุบดับดับดุกดุกเด็กเด็กอันภาษาคนยุคสมัยนี้มันมาเปลี่ยนไปอันภาษาไทยยุคสมัยนี้มันมาเปลี่ยนแปลงเป็นโลกยุคใหม่ที่คนชอบใช้ภาษาสแลงฉันงงแฮงแฮงยามฉันได้ยินฉันตามไม่ทันจักกะเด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 นานนานนจักกะเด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 นานนานนานจักกะเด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 นานนานนานจักกะเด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 นานนานนา มุมุมีมิตุลุตีลีตอกหลอกแหลกแหลก ปอกปอกแป๊กแป๊กนอกนอกแดกแดกปุบปุบปะปะ อีดีกอดอกอจอแกแกอุยุอาญา อีปีอาปาอีจีอาจาอาอาอูอูอันภาษาคนยุคสมัยนี้มันมาเปลี่ยนไปอันภาษาไทยยุคสมัยนี้มันมาเปลี่ยนแปลงเป็นโลกยุคใหม่ที่คนชอบใช้ภาษาสแลงฉันงงแฮงแฮงยามฉันได้ยินฉันตามไม่ทันจักกะเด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 นานนานนจักกะเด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 นานนานนานจักกะเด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 นานนานนจักกะเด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 นานนานนานนา เธอเดินมา ตอนเป็ดแหบคนบนปากโอ่ง เสือคงกินโลกชิ้นไปยืนโบกรถแท็กซี่คนบ้านเดียวกัน ฉันอยู่ปากซอย พอเธอโผล่มาเจอกัน ฉันก็เลยมีอัน จักกะเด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 นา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 จักกะเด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 นานานาจักกะเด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 นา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 จักกะเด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 นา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  จักกะเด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 นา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 จักกะเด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 นานานาจักกะเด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 นานานาจักกะเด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 นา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  เพลงจึ๊กกะดึ๋ยนะครับติดตามได้ ทางช่องศิษย์2จารย์ พเนจรของเราช่องตั๊กแตนชลดา Official นะครับผลงานจากพวกเรา3พี่น้องศิษย์2จารย์ พเนจร S2J Band ตั๊กแตนชลดาวสุหารศิลาแลงอาจสาลีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ